ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย การฟังเรื่องราวของพระสูตร ก็ถือว่าการฟังเรื่องราวของบุคคลผู้ปฏิบัติก่อน การที่องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาพระสูตรมาแสดงให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง ก็มีความประสงค์อยู่ว่าจะได้ถือเป็นตัวอย่างในการปฏิบัติ และมีบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายท่านว่าเรื่องราวของพระสูตรเป็นเหตุไร้ผล เพราะว่าองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศมานาน แล้วก็มีใครที่ไหนบ้างจะจำเขาไว้ ดีไม่ดีเขาก็กล่าวว่าพระสูตรเป็นเรื่องราวที่บรรดาท่านทั้งหลายนักปราชญ์แต่งขึ้นไว้หลอกเด็ก และเรื่องนี้จะเป็นประการใดก็ช่างเถอะบรรดาท่านพุทธบริษัท เรามาถือเอาเหตุเอาผลกันดีกว่า เรื่องพระสูตรจะจริงหรือไม่จริงก็ช่าง ถ้าเราเป็นคนมีปัญญา สามารถปฏิบัติตามกระแสตาม ที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคสอน ทำทิพจักขุญาณให้เกิด ทำปุพเพนิวาสานุสติญาณให้เกิด ทำอตีตังสญาณอนาคตังสญาณให้เกิดทำเจโตปริยติญาณให้เกิด เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ความสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคก็รู้สึกว่าจะเป็นของไม่ยากนัก จะเห็นว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดามีเหตุผลพอสมควร และก็เป็นความจริงทุกอย่าง สำหรับพระสูตรที่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังมาในกาลก่อนถึงบุพกรรม รู้สึกว่าเป็นกรรมชั่ว ทำตัวให้ได้รับความทุกข์ฟังแล้วน่าสลดใจ ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรอ้างตัวอย่างแม้แต่กรรมของพระองค์เองที่เป็นพระมหาชนก ด้วยมีเจตนาเจตนาความรักในสามเณร ตัวเล็กๆซึ่งเป็นเด็กอายุแค่เจ็ดขวบ พายเรือมาเณรตัวเล็กๆนี่น่ารักมาก แกล้งทำน้ำให้เป็นคลื่น เพื่อเป็นการล้อเณร พอดีสามเณรก็เรือล่ม อาศัยที่พระองค์ทำให้เณรเรือล่มแล้วก็มีความรักอยู่เป็นทุน จึงได้อุ้มสามเณรนั้นขึ้นบกเปลี่ยนผ้าให้ใหม่ รับเป็นโยมปวารณา ในฐานะที่พระองค์เป็นพระราชาเณรเป็นเณรของหลวงเป็นพระของหลวงมีความสุขเป็นพิเศษ แต่ถึงกระนั้นก็ดีองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์กล่าวว่ากรรมเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพิ่งจัดว่าเป็นอกุศลกรรมความจริงน่าจะคิดถึงเจตนา เจตนาของพระองค์ไม่ได้คิดว่าจะฆ่าและจะแกล้งสมณเณรให้มีความทุกข์ แต่ว่ากรรมเล็กน้อยเพียงเท่านี้ก็ทำให้องค์สมเด็จพระชินสีต้องว่ายน้ำมาถึงห้าร้อยชาติ แต่ว่าผลของความดีที่สงเคราะห์สมณเณรการว่ายน้ำคราวไร ก็ปรากฏว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเป็นพระราชาทุกชาติเหมือนกัน นั่นเป็นอันว่าผลของความชั่วและผลของความดีให้ผลร่วมกัน แต่ว่าต่อแต่นี้ไปจะกล่าวถึงผลความดีให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง เพราะว่าการเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นพระพุทธเจ้าทรงแนะนำโดยเฉพาะ คือให้บรรดาท่านพุทธบริษัทตั้งมั่นอยู่ในธรรมอันหนึ่งนั่นก็คือพระนิพพาน นี่การจะไปพระนิพพานในบรรดาท่านพุทธบริษัทรู้สึกว่ามันยากเหลือเกิน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าก่อนจะไปนิพพานได้ต้องตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร แล้วก็สำเร็จสำหรับกิเลสนี้พระโบราณอาจารย์ที่กล่าวไว้ว่า มีกิเลสถึงพันห้าตัณหาร้อยแปด เป็นอันว่ากิเลสและตัณหานี่นับกันจริงๆมันก็ไม่ถ้วน แล้วเราจะมานั่งไล่กิเลสให้หมดใจไล่ตัณหาให้หมดใจมันจะเป็นไปได้ยังไง นี่เป็นเครื่องน่าสงสัยสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัท เมื่อไรแล้วเราจะไล่กิหมดกิเลสหมดเราเราจะไล่ความรักที่เกี่ยวกับกามารมณ์ การอยากมีผัวมีเมียอยากมีลูกเมื่อไรมันจะหมดไปสักที เราจะไล่กิเลสตัวร้ายคือความโกรธคิดประทุษร้ายชาวบ้านชาวเมืองนี้เมื่อไรมันจะหมดไป เราจะมาไล่ความหลงที่ปรากฏขึ้นในใจมันก็แสนยากเพราะมันหลงเสร็จแล้วนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเราฟังไปในการการด้านปฏิบัติในพระพุทธศาสนารู้สึกว่าจะยากเต็มที แต่ถ้าว่าองค์สมเด็จพระมหามุนีในฐานะที่เป็นสัพพัญญูเป็นพระพุทธเจ้า มีความฉลาดเป็นพิเศษ องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็มีวิธีแนะนำ คือแนะนำแบบความฉลาด ถ้าฉลาดจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง การไปพระนิพพานก็ไม่ใช่ของยากเหมือนกัน บางทีท่านฟังแล้วจะรู้สึกว่าง่ายเกินไปกว่าที่ท่านคิด แต่ว่าสำคัญอยู่ที่จิตเท่านั้นแหละบรรดาท่านพุทธบริษัท เราจะเกิดในอบายภูมิมีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน หรือจะมาเกิดเป็นมนุษย์มีความสุขมีความทุกข์เกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นพรหมหรือเกิดที่นิพพาน ความสำคัญอยู่ที่ใจอันเดียว ถ้าใจเราดีจับอยู่ในส่วนดีเราก็มีความสุข สามารถจะเปลื้องความทุกข์เข้าถึงพระนิพพานได้ ถ้าเรากลายเป็นคนใจร้ายบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเราก็ไม่พ้นทุกข์ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกัน สำหรับท่านที่เข้าถึงซึ่งพระนิพพานง่ายๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน สามารถทำจิตใจของตนให้เป็นปัจจัยเข้าถึงพระนิพพานได้ง่ายๆเพียงตายจากสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นเทวดา จุติจากเทวดามาเกิดเป็นคน ได้พบศาสนาขององค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาแล้ว ฟังเทศในศาสนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วความจริงไม่ใช่พระพุทธเจ้าเทศเป็นพระสงฆ์สาวกเทศ เพียงจบเดียวท่านก็บรรลุพระโสดาปัตติผล พอฟังครั้งที่สองก็เป็นพระอริยบุคคลขั้นสูงสุดคือพระอรหัตผล นี่ความจริงถ้าฟังเรื่องนี้แล้วก็จะรู้สึกว่าง่าย ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัท ให้ระวังใจเป็นสำคัญโดยพระบาลีว่าเจภิก เจตนาหังภิกเวปุญญังวทามิ ซึ่งแปลเป็นใจความมาดูก่อนภิกษุทั้งหลายแล้วกล่าวว่าเจตนาเป็นตัวบุญ และมีพระบาลีอันหนึ่งกล่าวว่ามโนปุพพังคมาธัมมามโนเศรษฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จด้วยใจ นี่เราจะดีหรือจะชั่วได้ก็อาศัยใจเป็นสำคัญ นี่อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เรามาดูตัวอย่างกัน ว่าใครหนอที่ฟังธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคโดยไม่ทราบว่าสิ่งนั้นเป็นธรรม แต่ว่าพอใจในเสียงธรรมเกิดเป็นเทวดาลงมาเกิดเป็นคนเข้าถึงซึ่งพระนิพพานง่าย ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะลองฟังและลองปฏิบัติตามเราเป็นมนุษย์มีความสำคัญยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะเรารู้ว่าเสียงนี้เป็นเสียงธรรมหรือไม่ใช่เสียงธรรม ลองฟังเรื่องราวของท่าน ตามพระสูตรมีว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกัสสป ในสมัยนั้น ปรากฏว่ามีงูเหลือมอยู่หนึ่งตัวเป็นงูเหลือมแก่ อาศัยอยู่ในเขตสถานคือถ้ำแห่งหนึ่งใกล้ๆกับสำนักของพระสงฆ์ ในคราวหนึ่งองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์คือประกรณ์เจ็ดประการ ที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารกล่าวว่าเป็นปิฎกที่สามและเป็นปิฎกที่มีความสำคัญที่สุด ถ้าบุคเทวดาและมนุษย์ปฏิบัติในด้านอภิธรรมทั้งเจ็ดประการนี้ได้ครบถ้วน ท่านผู้นั้นก็จะเข้าถึงพระนิพพานได้เร็วที่สุด ในคราวที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปโปรดพระพุทธมารดา ก็ได้เลือกความรู้ที่พระองค์ได้ทรงบรรลุมาเห็นว่าอภิธรรมมีความสำคัญเท่ากับความดีของพระมารดา ก็ควรแก่ป้อนข้าข้าวก้อนและน้ำนมที่พระมารดาทรงเลี้ยงคือให้ชีวิตมา องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้ทรงนำพระอภิธรรมไปแสดง เทศจบเดียวปรากฏว่าพระพุทธมารดาได้พระโสดาปัตติผล และมีเทวดาและพรหมมากท่านได้ถึงซึ่งพระอมตะมหาปรินิพพานคือเป็นพระอรหันต์ นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการฟังอภิธรรมย่อมมีประโยชน์ ถ้าเราฟังด้วยความเคารพ แม้แต่พระที่ท่านสวดเราฟังไม่รู้เรื่องว่าท่านสวดว่าอย่างไง แต่ถ้าฟังด้วยใจเคารพแล้วท่านก็สามารถจะถึงพระนิพพานได้อย่างช้าอีกชาติเดียวเท่านั้น และเรื่องราวของคนอาตมาจะยังไม่พูดจะขอพูดเรื่องของงูซึ่งเป็นสัตว์ที่ได้ฉานก่อน เมื่อองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนพระอภิธรรมกับบรรดาพระสาวกแล้ว คณะสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็มีความประสงค์จะท่องจำให้ขึ้นใจ จึงพากันไปซ้อมพระอภิธรรมในถ้ำใหญ่ ในถ้ำนั้นปรากฏว่ามีทั้งค้างคาวห้อยหัวกันอยู่ห้าร้อยตัว เพราะเวลากลางวันค้างคาวนอนหลับ แล้วก็นอกจากค้างคาวก็มีงูเหลือมแก่ตัวหนึ่ง งูเหลือมแก่ตัวนี้แก่มากไปไหนไม่เคยไหว อาศัยอยู่ในถ้ำเรื่องของค้างคาวอาตมาจะงดเว้นไว้ก่อน จะพูดเฉพาะเรื่องของงูเหลือม งูเหลือมตัวนี้เมื่อนอนอยู่ได้ยินเสียงพระซ้อมอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์ ถ้าได้ว่าบทอื่นๆใดนี้แกไม่เคยชอบ ความจริงแกไม่รู้ว่าพระท่านสวดอะไรท่านว่าอะไรจะเป็นธรรมะธรรมโมหรือไม่ท่านไม่เข้าใจ พอใจจะเฉพาะในเสียง ที่พอใจในเสียงก็พอใจอยู่บทเดียวคือบทอายตนะ ในตอนหนึ่งของบทอายตนะที่เราเรียกกันว่าปัญจขันธาใหญ่ ท่านสวด กันว่าจักขุนที่ยังโสจินที่ยังคานินที่ยังจิวหินที่ยังอย่างนี้เป็นต้น มันลงท้ายยังยัง สำหรับบทนี้ในสมัยว่าอาตมาบทใหม่ๆอยู่กับหลวงพ่อปาน พระในสมัยนั้นท่านชอบสวดปัญจขันธาใหญ่ในสมัยที่มีคนตาย พระที่บวชใหม่ว่าไม่ได้อย่างอาตมายังไม่ได้ท่องกับเขา เวลาเขาสวดนี้บทนี้ก็ดำน้ำตามเขาไปด้วย ว่าตัวหน้าไม่ได้ก็ลงท้ายว่าสียังสียังสียัง พอจบแล้วก็แลกสตังค่าสวดกับเขาได้เหมือนกัน เขาถวายเท่ากันพระที่สวดได้ทั้งบทก็ได้สตังค์ ถ้าจะมาสวดกับเขาไม่ได้เขาก็ถวายสตังค์เท่ากัน แต่ถ้าว่าการสวดเพื่อหวังสตังค์ในบรรดาท่านพุทธบริษัท องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาท่านบอกว่าตายแล้วลงนรก นี่ในตอนบวชใหม่ๆอาตมาสร้างนรกไว้กี่ขุมแล้วก็ไม่ทราบ มาหวาดหวั่นนรกขึ้นมา ตอนที่โตขึ้นมาสักหน่อยเรียกบวชนานนิดจิตจึงคิดว่าถ้าขืนเกิดต่อไปจะไม่เป็นเรื่อง ก็จะหาทางไม่เกิดจึงได้ค้นคว้าดูตำราของพระไตรปิฎก พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเทศไว้ตรงไหนบ้าง ที่เราจะไปพระนิพพานกันได้ง่ายๆเมื่อค้นคว้าไปก็พบหลายจุด ตอนนี้จะพูดกันถึงงูเหลือม เมื่องูเหลือมแก่แกฟังบทว่าสียังสียังสียังแกชอบตรงนี้ แกไม่รู้ว่าพระท่านว่าดีหรือว่าไม่ดีว่าอะไรก็ไม่ทราบแต่ชอบตรงสียังมันลงท้ายเหมือนกันฟังเพราะดี เมื่อฟังไปฟังมาได้สองสามวัน อายุของท่านงูเหลือมตัวนี้ก็ถึง ถึงเวลาตาย ก็แก่มากแล้ว อาศัยที่ฟังบทของอภิธรรมอย่างประเภทไม่รู้เรื่องเพียงชอบใจในเสียง ก็ปรากฏว่าแกตายจากงูเหลือมแล้วแกก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าห้าร้อยหรือพันหนึ่งเป็นบริวารจำไม่ได้นัก เมื่อหมดการจากความเป็นเทวดาก็มาเกิด ในเขตของชมพูทวีป เกิดเกิดก่อน พระเจ้าอโศกมหาราชประมาณสามสิบปี ในระหว่างที่มาเกิดความจริงมาจากด้านของความดีคือเป็นเทวดาได้เพราะเขตของพระพุทธศาสนา แต่เวลาที่จะมาเกิดเป็นคนมาเกิดในตระกูลที่เคารพในอาเจลก คือพระแก้ผ้า ในตอนต่อมาก็ปรากฏว่าก็บวชเป็นพระในสำนักของอาเจลกเดินก้อยแก้ผ้าตามสบาย ไม่มีกฎหมายลงโทษแต่เป็นที่เคารพของตระกูลของพระราชา และอาศัยที่ได้ฟังสียังสียังมานั่นแหละบรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นเหตุให้เจลกท่านนี้ได้ทิพยจักขุญาณนี่เป็นเรื่องน่าแปลกไหมบรรดาท่านพุทธบริษัท การเข้าถึงศาสนาขององค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาด้วยกำลังใจที่เคารพเพียงเล็กน้อย เมื่อเกิดเป็นคนบวชเป็นอาเจลกก็ได้ทิพยจักขุญาณสามารถจะรู้อะไรต่ออะไรได้บ้างตามสมควร เพราะเป็นญาณที่มาจากฌานโลกี มาวันหนึ่งเมื่อพระเจ้าอโศกมหาราชยังเป็นเด็กเล็ก พอเดินได้สะดวกสะดวก เวลานั้นเป็นยามว่างท่านพ่อเอาลูกเข้าไปอุ้มไว้บนตัก ท่านลูกชายนั่งตักท่านพ่อนั่งไปนั่งมาก็ปวดอุจจาระถ่ายอุจจาระออกมา เปื้อนตักของท่านพ่อท่านพ่อเห็นว่าลูกชายถ่ายอุจจาระออกมาเปื้อนก็จับโยนไปข้างๆ คำว่าโยนในที่นี้คงจะไม่โยนแรงคงจะจับไปวางไว้แต่บาลีที่กล่าวว่าโยน พ่อมีความรักลูกจะโยนให้เจ็บหนักนั้นไม่ได้ เมื่อมารดาเห็นว่าพ่อไม่ชอบใจลูกก็ลูกขี้รดตัก จึงได้นำลูกชายที่รักไปอาบน้ำแต่งตัวเสียใหม่ แล้วก็พาลูกชายไปเดินเที่ยวนอกวัง พอดีคราวนั้นก็ไปพบกับอาเจลกคนสำคัญนี้เข้าคืออาเจลกลกงูเหลือม ชื่อของท่านมีแต่จะกล่าวชื่อให้ฟังก็เป็นการไม่สมควรจำยาก เราเรียกกันว่าเจอาเจลกงูเหลือมก็แล้วกัน อาเจลกเป็นที่เคารพคนตระกูลนี้เมื่อเห็นเด็กคนนี้เข้าไปยืนมองดู สมเด็จพระบรมราชินีสงสัยจึงได้ถามอาจารย์ใหญ่ว่า เชิญคุณเจ้าดูลูกชายของหม่อมฉันเพื่อประสงค์อะไรพระเจ้าค่ะ <coughs> นายเจลกคนนั้นก็กล่าวว่า